แต่นี่ผมก็บอกคุณอนุทินไปแล้วในฐานะรัฐมนตรีมหาดไทยคุยกับชาดาไปแล้วนะครับก็เคยเอานโยบายพี่ไปใช้ดินะเดี๋ยวพี่จะเป็นช่วยจัดการให้ใช่ไหมมันไม่มีอะไรมากเอาสั้นๆนะกระทรวงมหาดไทยนะ แก้กฎหมายพรบอาวุธปืนนะ เรียกเก็บอาวุธให้หมดใครมีอาวุธถูกกฎหมายจ่ายเงินคืนเข้าไปใครผิดกฎหมายปืนเถื่อนนะเก็บให้หมดใช่ไหมภายใน6 เดือนนะถ้าใครยังมีอาวุธปืนอยู่เอาอาวุธปืนไปใช้ นะ ไปทำร้ายใครยิงใครจะแค่เจออาวุธก่อน จำคุกตลอดชีวิตถ้าอาวุธปืนไปยิงใครเจ็บ ไม่เจ็บตายไม่ตายประหารชีวิตเอาไหมไอ้แบงก์กันนี่มันเรื่องเล็กเก็บอาวุธให้หมดแล้วก่อนเถอะ นะไอ้แบงก์กันนี่มันสมมุติว่ามันเพิ่งเกิดรายนี้รายเดียวไอ้ยิงฆ่ากันตายมันมีเท่าไหร่แล้วมีทุกวัน นะแต่ไม่เป็นข่าวเป็นข่าวมั่งไม่เป็นข่าวมั่งใช่ไหม นะถ้า ผู้ ที่บริหารประเทศไม่เด็ดขาดกล้าหาญไม่มีทาง ให้บ้านเมืองสงบเรียบร้อยได้หรอก นะ